คุณค่ะ ช่วงนี้จะพาลงไปที่ภาคใต้นะคะ เขาบอกว่าหลายพื้นที่เนี่ยอากาศหนาว แต่ในภาคใต้บางพื้นที่ยังคงมีฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมขังค่ะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยได้ออกมาเตือนนะคะว่าโรคที่มากับน้ำเนี่ยมีอะไรบ้างและต้องเตรียมรับมือยังไงค่ะ
อืม ลงใต้ตรวจสอบกับคุณวรรณสาพิรมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง จังหวัดสงขลานะคะ เตรียมพร้อมรับมือโรคอาหารเป็นพิษระบาด หลังภาคใต้นะคะ มีฝนตกหนักน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่ค่ะ นายแพทย์สุวิทย์ธรรมปาโล ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ สิบสอง จังหวัดสงขลากล่าวว่า ขณะนี้ในพื้นที่ภาคใต้ต้องเผชิญกับภาวะฝนตกหนัก น้ำท่วมขัง ประชาชนมีความเสี่ยงต่อโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร อย่างเช่น โรคอาหารเป็นพิษเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากน้ำเป็นตัวนำพาที่สำคัญ ทำให้สารพิษหรือเชื้อโรคต่างๆ สามารถปนเปื้อนเข้าสู่อาหารได้จึงขอความร่วมมือให้สาธารณสุขจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมเฝ้าระวังโรคอาหารเป็นพิษระบาดอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะในพื้นที่เสี่ยงเช่น สถานศึกษา การเข้าค่ายพักแรม งานบุญ งานเลี้ยงต่างๆ ประชาชนควรยึดหลัก กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ เก็บรักษาอาหารไว้ที่เย็น เพื่อชะลอการเติบโตของเชื้อโรค ซึ่งจากรายงานเดือนกันยายนที่ผ่านมา พบผู้ป่วยโรคอาหารเป็นพิษจากเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่าง รวม หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ราย พบผู้ป่วยสูงสุดที่จังหวัดสงขลา จำนวน เก้าร้อยห้าสิบสาม ราย ส่วนที่จังหวัดพัทลุง นายแพทย์สาธิตไผ่ประเสริฐ สาธารณสุขจังหวัดพัทลุงกล่าวว่า ในช่วงหน้าฝนนี้ โรคที่พึงระวังในพื้นที่คือการระบาดของโรคไข้เลือดออก พบผู้ป่วยแล้วจำนวน สี่ร้อยหกสิบสอง ราย มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นจึงขอความร่วมมือประชาชน ตลอดจนผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆ ช่วยกันกำจัดลูกน้ำยุงลายในทุกเจ็ดวันอย่างต่อเนื่อง ดูแลความสะอาดสถานที่ นอกจากนี้ยังพบการระบาดของโรคตาแดง มีผู้ป่วยแล้วจำนวน สามพันห้าสิบห้า ราย จากสภาพอากาศในช่วงนี้ ประชาชนมีความเสี่ยงต่อการสัมผัสเชื้อโรคที่มาปะปนกับน้ำ หากเกิดอาการป่วยให้ไปพบแพทย์ ห้ามซื้อยามาหยอดตาเองหรือใช้น้ำนมหยอดตา เพราะเสี่ยงต่อการติดเชื้อถึงขั้นตาบอดได้ค่ะ ค่ะใส่ใจดูแลสุขภาพนะคะ รู้เท่าทันโรคป้องกันได้ ลดอาการเจ็บป่วยลง ช่วงนี้กลับไปทางสถานีกันต่อค่ะ